สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมา ทำไส้กรอกอีสานเนาะ ให้ดูว่าจอยทำยังไง แต่จอยจะขอบอกว่าสูตรของจอย จอยกะทุกอย่างนะคะ คือกะทุกอย่าง จอยไม่เคยตวงปริมาณเครื่องเครื่องปรุงนะ จอยกะ จอยจะทำของจอยวันนี้จอยจะทำ หมูห้าแพ็คค่ะเดี๋ยวแป๊บวันนี้จอยจะทำหมูห้าแพ็คนะ หมูหมูแบบนี้นะ หมูติดมันแบบนี้ ห้าแพ็ค คือว่าไม่ต้องไปเอาโลฟงโลฟะอะไรจะเอาแบบ full fat เลยนะ มันจะถึงจะได้อร่อย ห้าแพ็ค แพ็คเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย มันหมู อันนี้มันมันหมูอย่างนี้นะ มันหมู เห็นไหม มันหมู มันหมูสามชั้นนะจ๊ะ ไม่ต้องถาม จอยจะบอก ไม่ต้องถาม จอยจะบอกว่า ไม่ต้องถามว่าจอยไปซื้อมันหมูจากไหน จอยใช้หมูสามชั้นนะ เอามาแล่เอาจ้ะ เพราะมันไม่มีมันหมูขายหรอกที่เนี่ยนะ ใช้ใช้เท่าไหร่ก็ใส่ไปอยากให้มันนุ่มมากนุ่มน้อยใส่ไปเลยจ้ะ นะ แล้วก็ นี่แหละเคล็ดลับที่ทำให้มันนุ่ม เราใส่ไปละ นะ เราใส่ไปละ หมูสับ มันหมู มันหมูสามชั้น เราจอยให้ดูใกล้ๆดีกว่า นะจ๊ะ ให้ดูใกล้ๆ หมูสับนะ ซื้อตามห้างมันมีขายตามห้างทั่วไปในอังกฤษนะ หมูสามชั้น เอามาแล่เอาแต่มัน จอยก็จะมี พริกไทยดำ พริกไทยขาว รากผักชี กระเทียม แล้วก็ตะไคร้จ้ะ กะปริมาณเอา ชอบมากชอบน้อย หมูมากหมูน้อย แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่ไปเลยนะ นี่ นะ จดเอาไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ ตะไคร้ พริกไทยดำ พริกไทยขาว รากผักชี กระเทียมนะของจอยนะ จอยก็จะใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมด มันจะได้หอมๆจ้ะ จอย จอยไม่ค่อยชอบใส่กระเทียมเยอะนะ จอยไม่ชอบให้มันกลิ่นแรงเกินไปสำหรับจอยนะ แป๊บนึง มีอะไรก็เอาออก ข้าว ข้าวสวย ข้าวเจ้านะ ก็ไม่ต้องใส่มันเยอะ เราจะใส่ลงไปก่อน กับปริมาณเอาก่อน เพราะใส่มากมันจะแข็งจ้ะ ถ้าหมูขนาดนี้ก็จอยก็ใส่หมดนั่นแหละอะ ใส่หมดเลย น้ำตาล ผงชูรส เกลือ ที่จอยจะใส่นะ ซีอิ๊วขาว ทุกอย่าง ใส่ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลลงไปก่อนจอยจะใส่น้ำตาลลงไปก่อน นะ ใส่ลงไป กะเอานะคะเพื่อนๆย้ำกะเอา ผงชูรสชอบนัวมากนัวน้อยก็ใส่ไปเลย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่หาใส่อย่างอื่นไป เกลือ ใส่ไป ซีอิ๊วขาว ใส่ไป ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ต้องลองชิมดูด้วยนะ ชิมดูตอนเราขยำเสร็จอะชิมชิมดู เดี๋ยวจอยก็ขอขยำก่อน มาจ้ะมาขยำกันต่อ ผสมเนาะป้านจอยเรียกขยำเนาะอย่างเงี้ย ผสมกันนั่นแหละจ้ะ คนให้เข้ากัน พยายามชิมรสชาติอย่าเพิ่งไปใส่เกลือใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรส ไอ้นี่ เยอะเกินไปนะเพื่อนๆมันจะเค็ม ชิมไปด้วย ถ้าใครชอบอยากให้มันเปรี้ยว เปรี้ยวก็ใส่กระเทียม ไปอีกนะแต่จอยไม่ชอบให้มันเปรี้ยวขนาดนั้นเพราะว่าแฟนจอยฝรั่งเขากินนะเนาะ อืมแล้วจอยก็เป็นคนอะไรที่มาไม่ค่อยชอบอะไรเปรี้ยวๆด้วย ถ้าอยากจะเปรี้ยวจอยจะ มาบีบมะนาวใส่เองจ้ะ ลองชิมดิ รสชาติเดี๋ยวจอยจะใส่เพิ่มใส่ไอ้ ซีอิ๊วปรุงรสเพิ่มจ้ะใส่ใส่ซีอิ๊วปรุงรสเพิ่ม ใส่ไป พยายามคนไปแล้วก็ ไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ คนไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ ชิมไปเรื่อยๆนะ เอาให้รสชาติที่เราต้องการน่ะ จอยไม่สามารถบอกได้ว่ารสชาติ ของจอยมันเป็นยังไง เพื่อนๆชอบรสยังไงก็ทำไปเลย จ้ะเดี๋ยวขอขอขยำต่อก่อนอันนี้ก็ ไอผสมให้เข้ากันเนื้อเป็นเหนียวติดกันแล้วเนาะเพื่อนๆนะ บางคนก็ใส่ข้าวเหนียวนะคะแต่ว่าจอยไม่เคยทำใส่ข้าวเหนียวจ้ะพูดง่ายๆอ่ะที่อังกฤษอ่ะมันแพงจะมาใส่ข้าวนงข้าวเหนียวไม่ได้หรอก ข้าวสวยเรานี่แหละจ้ะก็เลิศหรูแล้ว นะ ใครทำใส่ข้าวเหนียวก็ใส่ไปเด้อจอยจอยไม่ใส่จ้ะ สูตรของจอยที่จอยทำกินของจอยประจำไม่ใส่นะ โอเคจอยก็ได้ละ ก็พักไว้สักห้านาทีจ้ะจ้ะ ส่วนต่อ ขั้นตอนต่อมาเตรียมไส้ไว้นะจ๊ะไส้สดเห็นไหม เพื่อนๆเห็นป่ะเนี่ย ที่สำหรับจอยจะใช้ยัดเนาะจอยไม่มีเครื่องจอยก็จะใช้หัวหัวหัวบีบครีมเค้กจ้ะ เชือกสำหรับมัด เชือกอันนี้หาซื้อได้ตามไปรษณีย์ตามช็อปตามซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะนะ ไม้จิ้มฟันเอาไว้ไล่ลมเขาค่ะโอเคเดี๋ยวจอยจะมาเริ่มขั้นตอน ยัดเลยมามายัดไส้เลยเนาะไอ้ไอ้หัวเค้กตรงนี้มันจะดีจ้ะมันจะดีกว่าไอ้ ขวดน้ำจ้ะ ดูสิเห็นไหมเขาสามารถได้ยาวเลย อย่าไม่ต้องมาปล่อยให้สายมันลุงลังออกมาเยอะเนาะเดี๋ยวจอยยัดก่อน ได้แล้ว จอยก็จะยัดเลย อย่าอย่ายัดให้เขาแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวตอนมัดน่ะมันจะแตก เนาะ จอยถึงปล่อยพื้นที่เห็นไหมที่จอยปล่อยพื้นที่เนี่ยเพื่อให้ไส้เขาให้ หมูเขา ได้ได้ไล่ลมออกด้วยจ้ะเปิดช่องให้ไล่ลมเนาะอย่าเพิ่งไปมัดตรงเนี้ยอย่าเพิ่งไปมัดมันนะ เราค่อยมัดตอนที่เราทำเสร็จแล้วยัดเสร็จละ จ้ะค่อยๆยัดไปของจอยก็จอยก็จะยัดของจอยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีแดดนะจ๊ะเอาไปออกไปตากแดด วันเดียว จะทำให้ไอ้นี่แห้งแต่ถ้าไม่มีแดดเพื่อนๆก็หาที่ห้อยในบ้านเอานะ ห้อย ผึ่งลมเอาไม่งั้นก็ใส่กระด้งใส่กระจาดใส่ตะแกรงอะไรก็ว่ากันไปเนาะใครมีที่ตากผ้าก็เช็ดล้างที่ที่ซักผ้าให้สะอาด แล้วก็ค่อยเอาไปห้อยนะ อันนั้นก็ช่วยได้นะ ไม่ต้องเอาออกไปห้อยหน้าบ้านหรืออะไรช่วงอากาศเย็นๆนี้ไม่ต้องเอาออกไปข้างนอกจ้ะ ห้อยเสร็จก็เอาไว้ในบ้านนั่นแหละไม่ต้องให้ใครเขาเห็นนะเนาะ อืม นี่จ้ะ เพราะจอยทำไส้กรอกจอยจะชอบเส้นยาวๆ ขี้เกียจมานั่งทำแบบเส้นนิดๆหน่อยๆเหมือนในไส้อั่ว จ้ะ เห็นไหม จอยก็จะกลับมาเกลี่ย เดี๋ยวจอยขอยัดเพิ่มก่อนจ้ะก็ได้เริ่มยาวแล้วเนาะเดี๋ยวจอยจะ ทำให้เสร็จตรงนี้แล้วจอยจะไล่ลมเขาค่ะ เนาะมันจะลำบากตรงที่เราไม่มีเครื่องจะต้องยัดมืออย่างนี้เห็นไหม ต้องพยายามจ้ะ จะกินของอร่อยก็ต้องต้องพยายามนะ ซื้อเขาก็แพงพูดถึงอะ เราก็ทำหาอุปกรณ์ง่ายๆทำของเรานี่แหละจ้ะ ถ้าใครบอกว่าจอยทำไมใส่มันหมูเยอะจังไม่กลัวอ้วนหรือจอยไม่กลัวจ้ะของอร่อยมันต้องอ้วน ไม่ถ้าทำแล้วไม่อร่อยก็ไม่อยากทำนะเพื่อนๆเนาะทำแล้วต้องทำให้มันอร่อยสิ ถึงจะเสียเวลาเวลามานั่งยัดจริงไหม นะ มันก็ต้องอย่างนี้แหละที่เมืองไทยเขาก็ขายกันอย่างนี้แหละจ้ะไม่มีใครเขาจะจะมาห่วงอ้วนกันหรอก พวกแม่แม่ค้าพ่อค้าเขาก็ใส่ให้มัน อร่อยให้ลูกค้าติดใจเขาก็ต้องใส่มันเยอะๆจ้ะ นะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม อย่างนี้นะ วันนี้น้ำแข็งข้างนอกลงหน้ามาสามีเขาไปดู รถว่าเขาจะไปเช็ดกระจกได้ไหมเนี่ย นี่จ้ะ นะ กระเด็นกระดอนก็ช่างมันเถอะมันอยู่ในถาดจ้ะ นะแต่ถ้าเขา ล้นออกมาจากไส้อ่ะ เราจะบอกให้ให้เอาไอ้นี่ให้เอา เอาเขาออกได้จ้ะ แต่อย่าไปยัดอย่าไปยัดไส้เขาแน่นเกินไปนะตอนมัดเชือกมันจะแตกจ้ะนี่ ที่จอยทำ เดี๋ยวจอยจะมามัดให้ดู เป็นยังไง จอยก็ไม่ใช่มืออาชีพเด้อเพื่อนๆเด้อ จอยก็อยู่ต่างบ้านต่างเมืองจอยหัดทำจอยจะบอกไว้เลย บอกเอาไว้เลยค่ะเห็นไหมล่ะการพูดกันจ้าฮะ น่ะ นี่จ้ะ จอยก็ไล่ลมเขา อย่างนี้นะเพื่อนๆไล่ลมเขา ค่อยๆไล่เด้อไส้มันจะแตกอันนี้จอยเอาไว้ใส่ยามที่ว่าจอยมัดเส้นละ เดี๋ยวจอยเอาตัวกระมังนี้ออกก่อนจอยจะวางแต่ตรงนี้เพราะว่าจอยจะมัด มัดเขาเนาะ นี่อย่างเงี้ย นี่วางข้างบนก่อน เนี่ยจ้ะ จอยก็จะวางตรงนี้เด้อเพื่อนๆเนี่ยไล่ไป ไล่ไปเพราะมันยังมีพื้นที่เห็นไหม ถ้ามันหนามากอะต้นมัดมันจะแตกจ้ะ จอยก็จะไล่อย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวว่าว่าไอ้นี่จอยจะสกปรกนะจอยล้างจ้ะจอยล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ทำขนมปงขนมปังจอยก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะ ขนมกะหรี่ปงขนมกะหรี่ปั๊บก็ใช้บอร์ดนี่แหละจ้ะที่ว่าเอาไว้นวดแป้งอะนะ ที่อังกฤษส่วนใหญ่เขาจะใช้กันอย่างเงี้ยจ้ะไม่ต้องกลัว ว่าจะมีเชื้อโรคถ้าเชื้อโรคจอยตายนานแล้วจ้ะ <laughs> เอาจริงๆไหมล่ะ ถ้ามันมีเชื้อโรคตายนานแล้ว นะจ๊ะ เพราะว่าบางทีเราต้องอย่าให้มันแน่นมากไล่เข้าไปเรื่อยๆจ้ะ นะ ไล่ ไปอย่าไปบีบมันอย่าไปบีบมันแรงมากเด้อเพื่อนๆเด้อ มันจะแตกไม่ใช่อะไรหรอก มันจะแตก ไส้เนี่ย จ้ะ จ้ะมามัดกัน บางคนก็ตัดเป็นกระท่อนกระท่อนกระท่อนมัดเอาเด้อ ชอบชิ้นชอบใหญ่ชอบเล็กชอบอะไรก็ ทำกันไปเพื่อนๆก็จอยก็จะทำของจอย กินของจอยขนาดนี้แหละทำขายก็คงจะขาดทุนอะนะถึงไม่ทำขายไง ทำกินโอเคอยู่ ทำขายอะมันเรื่องมากจ้ะเรื่องมาก คนไทยอะเรื่องมากพูดตรงๆ จอยถึงไม่ค่อยทำขายอะไรให้ใครไงพูดตรงๆไงใครจะได้ยินก็ช่าง ชอบติกินแล้วติทำไม่เป็นแต่พอซื้อไปชอบติจอยไง จอยก็เลยแบบ ไม่ขายใครอะ อยาก อยากกินก็ไปหาซื้อกินตามร้านค้าไป ถ้าเพื่อนๆชอบชิ้นใหญ่ๆก็ทำชิ้นใหญ่ๆเด้อแล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งจอยทำจะถามว่าทำไส้กรอก วุ้นเส้นเป็นไง <laughs> เพราะเพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยเห็นจอยทำไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะจอยทำแต่อย่างเงี้ยแต่จอยยังไม่เคยทำไส้กรอกวุ้นเส้น นี่จ้ะ ไม่ใช่อะไรหรอก คนมันเดินข้างนอกด้วย จอยเป็นจอยรู้สึกว่าจอยไอ้นี่ไงไม่ค่อยดีแล้ววันนี้จอยหยุดงานด้วยจอยก็คิดเออหยุดงานแล้ว ทำอะไรแบบสะดวกสะดวกเงี้ยที่ไหนได้มันก็ไม่สะดวกอยู่ดี ฟังจอยบ่นไปด้วยเด้อ ทำไมแบบว่าชิ้นใหญ่จังกันเนาะก็แล้วแต่จอยจะกินอีกนั่นแหละ เสียเวลาทำไมอะทำกินไม่ได้ทำขาย ทำกินไม่ได้ทำขายเพื่อนๆชิ้นเท่าจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็เรื่องของเราอีกละกินแม่งชิ้นเดียว อะไรนะ <laughs> ชิ้นเดียวอิ่มเนาะจุกเลยเงี้ย อืม จ้ะแต่ว่าเอาไว้ข้างนอกนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปแช่แช่ช่องแข็งเด้อปล่อยไว้สักวัน สักวันสักคืนอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากกินเปรี้ยวๆหน่อยนะ บางคนก็สองคืนก็แล้วแต่จ้ะเพราะช่วงนี้อากาศที่อังกฤษมันหนาวมันไม่เสียหรอกจ้ะ แต่แฟนจอยเขาก็เห็นเขาก็บอกว่ามันเธอไปไว้ทำไมข้างนอกเขาพูดอย่างนี้เนาะเอาไว้ทำไมข้างนอกมันจะเสียอย่างเงี้ยฮะ ไม่เสียหรอกเธอต้องไปดูที่เมืองไทยนั่นเขาห้อยกัน แซวซะอยู่เนาะ เนาะเพื่อนๆว่าไหม นะต้องเห็นเมืองไทย ห้อย ข้างนอกตากแดดอยู่นะทั้งวันทั้งวันอยู่ แมงวันก็เดินบินเต็มอยู่ฮะ ทีนี้มันไม่เป็นอะไรหรอก บอกอยู่มันไม่เป็นอะไรหรอกที่รักเลยไม่ต้องกังวล <laughs> เธอไม่ต้องกังวลว่าฉันจะไอ้นี่ฮะ อาหารของฉันเป็นอย่างนี้แหละ อืม เนี่ยจะค่อยๆไล่เข้าไปเพราะบางทีมันจะมันจะเหมือนเรารัดเชือกปุ๊บมามัดเชือกปุ๊บมันจะ ไล่ บางคนก็ตัดเชือกเป็นท่อนๆข้อๆได้เด้อ แล้วแต่เลยจอยจะทำอย่างนี้เพราะว่า บางทีไปห้อยอ่ะมันได้พยุงไส้ด้วยมันจะได้ไม่ ไม่ขาดจ้ะตอนที่เราเอาไปตากอ่ะ เอาไปผึ่งลมไปอะไรเงี้ยพอจอยจะเอาไปผึ่ง มันมีที่ผึ่งของจอยอยู่จอยไม่ให้ดูหรอก เพื่อนๆก็รู้แล้วหาวิธีผึ่งเองเหอะเนาะ จะผึ่งใส่กระด้งใส่กระด้งใส่อะไรก็ผึ่งไป จะทำไม่ต้องไม่ต้องลีลามากจ้ะ ทำอย่างนี้เลย จอยคงจะทำให้ดูแค่ไส้เดียวนี่แหละ นอกนั้นเดี๋ยวจอยก็จะไปนั่งแอบซุ่มทำ <laughs> มันจะเสร็จเสร็จจ้ะจอยอยากให้มันเสร็จเร็วๆไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อนๆ มันยัดจะมาให้ดูทุกเส้นมันไม่ได้หรอกวิดีโอยาว นะ เข้าใจกันนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะชิ้นขนาดไหนมัดพอถึงต้นสุดแล้วก็มัดอย่างเงี้ยจ้ะ นี่มัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พยายามมัดดีๆหน่อยนะ ว่าอะไรรู้ไหมไส้มันลื่นมันเป็นไส้สดมันจะลื่นจ้ะเราจะบอก ตัดเชือกออก มาเห็นไหมเพื่อนๆเป็นอย่างเงี้ย พอพอมัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจ้ะอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย วางไปเลยทีเนี้ย ไล่ลมจ้ะ นะไอซอสก็อย่างที่เห็นนะเด้อ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วปรุงรสสูตรเขียวด้วยก็ได้ผงชูรสน้ำตาล แล้วก็ไอเครื่องเทศก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยขาวตะไคร้จ้ะตำให้เข้ากัน ผสมเกลือนิดนึง ข้าว ใส่ข้าวอย่าไปใส่มันเยอะมันจะทำให้แข็งจ้ะ ส่วนพวกเนื้อเนื้อก็ มันหมูมันหมูสามชั้นเลยจ้ะ เพื่อนๆซื้อหมูสามชั้นมาก็แล่ๆเอาเอามันมันไว้เอาไว้ทำพวกไส้กรอกพวกอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็หมูสับแล้วแต่เราจะต้อง แล้วแต่เราจะทำเยอะทำน้อยก็กะเอาเลย นะเชือกไม้จิ้มฟัน เนี่ยไล่ลมเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไอ้นั่นเพราะว่ามันดีอย่างหนึ่งเข้าใจไปไอ้ไอ้ไส้อย่างเงี้ยมันดีอย่าง แต่ไส้อย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งรู้เนี่ยรู้ไหมมันดียังไง มันดีที่ว่าพอมันแห้งอ่ะ เนื้อมันติดกับไอ้นี่เลยจ้ะ ติดกับ กับไส้เลยอะนะมันอร่อย เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะเสร็จไปแล้วหนึ่งไส้นะ หนึ่งไส้หนึ่งเส้นโอ้พูดผิดนี่จ้ะเห็นไหม นะรอเขาให้แห้งมันจะออกมาสีสวยอยู่จ้ะจอยทำชิ้นใหญ่เห็นไหม ประมาณข้อมือหนึ่งนะ จอยทำ จอยก็ เอาผึ่งไว้ในนี้จ้ะ ในในกระด้ง นะ ทำเสร็จแล้วค่อยเอาไปตรงไปตากไปผึ่งตรงไหนก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้จอยผึ่งในนี้ก่อน นี่จ้ะ ผึ่งในนี้ก่อน อย่างเงี้ยผึ่งไว้ แต่จอยขอตัวทำต่อก่อนนะคะมาจ้ะมายัดต่อ มันมันดีมากเลยนะไอ้ที่หัวเค้กจอยจอยบอกให้ <laughs> ดีมากเลย แต่มันก็มีเครื่องอยู่จ้ะ มีคนแนะนำบอกให้จอยเอาไปให้ร้านขายหมูยัดให้เขาไม่เอาไปเขาไม่ทำให้นะคะเขาไม่ทำให้นะเพราะว่าบางทีเครื่องแกงเราไปผสมกับของเขาอ่ะมันจะทำให้เครื่องของเขาไอ้นี่เนาะ ติดกลิ่นไปเนาะ เขาไม่ทำให้จ้ะ บางพื้นที่อาจจะทำแต่ในหมู่บ้านจอยเขาไม่ทำให้หรอกเนาะ นั่นแหละจะบอกไว้ก่อน เราจะบอก เพราะว่า กลิ่นกระทงกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยเขาไม่ไอของเขาเขาไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรแบบพิสดารเหมือนของเราเนาะ กลิ่นของเรามันพิสดารชวนอร่อยแต่กับฝรั่งอ่ะเขาไม่ให้กลิ่นอะไรแรงๆไปติดในเครื่องยัดเครื่อง ทำของเขาหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็ เปิดร้านทำของเขาเนาะเขาไม่ไม่มีหน้าที่มานั่ง ยัดให้เราถึงเราจ้างเขาก็ไม่ทำให้ค่ะ จอยมองดูสามีจอยข้างนอกเขา ไอ้นี่ รถสตาร์ทไม่ติดมันมันเย็นจัดจ้ะ มันเป็นน้ำแข็งรถสตาร์ทไม่ติด ไปทำงานยังไม่ได้ นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหม เมื่อกี้บอกว่าจะทำแค่ไส้เดียวให้ดู กลัวเพื่อนๆไม่เห็นเนี่ย นะกำไส้ไว้เนี่ยกำไว้ ถ้าขวดน้ำแล้วมันลำบากจ้ะมันจับลำบากแล้วตรงปากตรงนี้ของเขามันมันมันถูกับนิ้วเราอ่ะมันจะเป็นแผลเข้าใจปะ เข้าใจเปล่าไม่เนาะเพื่อนๆรู้ไหมอันนั่นแหละนะ เออจอยเนี่ยฮะใครก็จะมาดูคลิปนี้เนาะ พูดไปทั่วขนาดเนี้ย เนี่ยจ้ะ เอ๊ะยาวละ ค่อยไล่ไปอย่าให้แน่นมาก นะ เดี๋ยวจอยทำต่อก่อน จ้ะมามัดกันต่อ จอยก็ต้องตัดเชือกมาอันนี้มันสั้นละแต่เอายังเอาไว้ใช้ได้นะเพื่อนๆ เอาไว้เอาให้ยาวที่สุดนะ เอาให้ยาวที่สุดเลยนะเพื่อนๆนะ เผื่อไว้จ้ะดีกว่าเรามาตัดต่อทีหลังเนาะ อ่าได้แล้ว เราจะทำไวหน่อยเด้อเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็ตัดเป็น ท่อนขนาดนี้แล้วมัดเป็นท่อนใครท่อนมันก็ได้เด้อแต่จอยจะทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันช่วยพยุง เส้นของเราตอนที่เราไปตากอะจ้ะ ไม่ให้มันขาดอะนะ เนี่ยจ้ะมัดมัดปมตรงเนี้ยมัด มัดไส้ให้เขาติดกับเชือก แต่จอยต้องม้วนเชือกให้ดีๆก่อนเพราะว่ามันจะเกะกะ ตอนที่ว่าจอย พัน นะไม่ต้องพันตามจอยก็ได้นะ แต่จอยจะพันของจอยอย่างนี้จอยจะทำอย่างนี้นะ แล้วก็ปมเขาอย่างนี้จ้ะ ทำให้เขาล็อก ล็อกไอ้สายไว้อย่างเงี้ย บางคนถามว่าใช้ได้เลยก็ได้ก็ได้หมดจ้ะแต่จอยไม่ใช้ไอ้ด้ายเย็บผ้ามันนะจอยไม่ใช้ด้ายเย็บผ้านะเพื่อนๆเพราะว่า ด้ายเย็บผ้ามันมัน มันไอ้นี่มันจะทำให้ไส้ขาดจ้ะถ้าดึงแรงอ่ะไส้มันจะขาดเพราะมันมันคมเนาะมันมีความคมอ่ะ นะจอยจะไม่ค่อยใช้ ด้ายเย็บผ้าจ้ะส่วนใหญ่จอยจะใช้เชือกอย่างเงี้ยจ้ะ เชือกที่โพสต์ออฟฟิศเนี่ยจ้ะ ไม่ไม่แพงก้อนหนึ่งก็ประมาณปอนด์กว่าๆกับสองปอนด์จ้ะใช้ได้นานเลย เนาะ ไปเมืองไทยก็ซื้อปอบ้านเรามาก็ได้ใครไปเมืองไทยอยากว่าจะตัวเองจะมาทำไส้กรอกก็ซื้อไส้มาจากเมืองไทยเลยก็ได้ไอ้ ปออะนะไส้ไส้หาซื้อที่นี่เอาจ้ะเพราะที่เมืองไทยถ้าจอยทำเมืองที่เมืองไทยจอยก็ไม่รู้นะว่าจอยต้องไปซื้อไส้แถวไหนจอยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆ จอยรู้จอยรู้แต่ที่ในอังกฤษนี่แหละจ้ะ ถ้ากลับไปบ้านจอยก็จะไม่รู้ละเห็นไหมจอยจะไล่ลมเข้าไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า ตอนมัดอ่ะมันก็จะทำให้เรา ไล่ไปตลอดอยู่แหละ ใครชอบดูก็ดูเลย อยากทำก็ทำขายได้นะเพื่อนๆนะ เพราะวันมีโอกาสอะจอยจะไปสอนพี่ทรายแกทำอยู่จ้ะ นัดกันพูดไว้ละ แต่ว่า ต่างคนก็ต่างไม่ค่อยว่างอะจะนานๆก็เจอกันทีก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยแหละ เตะกระหน่ำลงกระหน่ำลงไม่ใช่ว่าเจอกันทุกวันนะเพื่อนๆนะ ถ่ายไว้หลายคลิปมันจะถ่ายยาวมันก็ไม่ได้เนาะใครจะมานั่งดูเราคลิปยาวๆล่ะ จอยก็ต้องแบบ ทยอยเอาลงอะจ้ะ จ้ะ ย่าไม่กินเด้อยังไม่เคยให้ย่าลองจ้ะ สามีกินจ้ะ เพื่อนแฟนก็ยังไม่กินไม่ให้ลองจ้ะเดี๋ยวมันจะกินของจอยหมด <laughs> ห่วงอีก ห่วงอีก ห่วงอะเนาะ พอสอนเขากินได้แล้วทีนี้เขาจะกินเรามันก็นะ ยากอะเราอะสิเออจะไปสอนเขา สอนทุกคนในบ้านแล้วพอย่าก็ไม่สอน ย่าจอยเขาไม่กินหรอกไอ้ของแบบ มันๆน่ะอ้วนๆเขาไม่กินจ้ะเขารักษาหุ่นย่าจอยเขาไม่ค่อยมากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเขา บ่นว่าเขาอ้วนเขาอ้วนอยู่นะ ไม่รู้อ้วนตรงไหนจอยก็งึดอยู่เจอจอยเนี่ย แต่ฝรั่งนี่ไปไปว่าเขาอ้วนไม่ได้นะเขาถือกันจ้ะ ก็ไม่เหมือนคนไทยคนไทยนี่บางคนเขาก็เหมือนจอยเนี่ยจอยไม่สนใจละจอยก็รู้ว่าจอยอ้วนเขาจะว่าจอยอ้วนจอยก็ไม่โกรธนะ จอยไม่ค่อยไม่โกรธหรอกว่าจอยขี้เหร่จอยก็ไม่ไม่โกรธหรอก เพราะจอยก็รู้ตัวจอยมันเป็นความจริง เนาะแต่ฝรั่งไม่ได้เลยนะ แต่คนไทยบาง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 คนก็บ้าอยู่จ้ะ ว่า ไปท้วงว่าอ้วนไม่ได้นะบางคนก็ มันแล้วแต่คนนะเนาะ แต่ฝรั่งนี่ไม่ได้เลยอะจ้ะ ไปติปิดอะไรเขาไม่ได้นะ เขาไม่เขาไม่ชอบรับความจริงกัน เขาชอบให้เราแบบสรรเสริญผอมผอมอ้วนจะตายเราไป ผอมเนาะถ้าใครมาว่าจอยโอ้ผอมแล้วผอมจะไม่เชื่อหรอกจอยรู้ตัวเองอยู่ว่าจอยใส่ไซส์อะไรนะ อ้วนไม่อ้วนจอยรู้อยู่มันถ้าผอมจะมาเปลี่ยนไซส์อะไรจนถึงไซส์สิบสี่ของอังกฤษนะ <laughs> อะจากคนไซส์สิบไซส์สิบสองฮะ เออจอยก็ไม่บ้าเชื่อขนาดนั้นหรอกค่ะแต่เพื่อนจอยฝรั่งอะ จะรู้นิสัยกันอยู่ไง ต้องชมเขาไว้เนาะ รักษาน้ำใจเขาอะ แต่เขาบอกจอยเธอผอมแล้วจอยไม่เชื่อเขาหรอกแต่ขี้เกียจเถียงไปงั้นแหละ แล้วแต่เขาจะพูดอะไรเถอะแต่ก็รู้อยู่ มันกลัวว่าเราจะเสียใจนะนะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไม่ค่อยล้อเลียนกันหรอกจ้ะน้อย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 ส่วนน้อยที่บูลลี่เนาะบูลลี่แปลว่า ล้อนะล้อ ล้อเลียนอะ ทำให้คนอื่นเขา upset เสียใจ upset แปลว่าเสียใจนะเพื่อนๆ อืมเสียใจ นะที่อังกฤษเนี่ยที่โรงเรียนจอยนี่ถ้ามีการบูลลี่กันขึ้นมาเนี่ย นักเรียนบูลลี่กันนี่ เรื่องใหญ่เด้เพื่อนๆนะเห็นไหมสนุกสนานในการดูจอยฟังจอยไปด้วยไหมฮะ บางคนอยากจะดูแต่ตอนทำอย่างเดียวไม่อยากดูตอนคุยเนาะ ก็ดูไปเถอะฟังจอยหน่อยเถอะจอยจะได้เงินมั่งดูแล้วเขาอะ อืมเสร็จแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วตรงนี้ก็มัด มัดหัวจุกตรงนี้เพื่อนๆนี่ นี่มัดเห็นไหม เนี่ยจ้ะ มัดแน่นๆหน่อย กรรไกรตัด คลิปนี้จะยาวนะเพื่อนๆนะ อย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม จอยหาไม้จิ้มฟันจอยไปไว้ตรงไหนล่ะทีนี้เอานี่ไงเห็นไหมเนี่ย นี่จ้ะ ความยาว นะ ไล่ลมจ้า ไล่ลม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  อืม เนี่ยค่ะไส้กรอกอีสานที่จอยทำวันนี้เนี่ยจ้ะ นะ ก็จะเอาไปผึ่งลมให้ให้ให้หนังเขาแห้งให้ไส้เขาแห้ง ที่อังกฤษจอยใช้ประมาณวันสองวันจ้ะ ผึ่งลมผึ่งอากาศในบ้านเนาะผึ่งข้างนอกไม่ได้เพราะมันหนาว ก็ถ้าเมืองไทยถ้าอยู่เมืองไทยแค่แดดเดียวพอจ้ะถ้าอยากให้เปรี้ยวนิดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตากกี่วันก็แล้วแต่เพื่อนๆเด้ออันนี้เด้อ อันนี้จ้ะ จอยจอยก็จะผึ่งผึ่งผึ่งอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ถ้าถ้าใครมีไอ้ที่ราวตากผ้าที่อังกฤษอะเห็นไหมราวตากผ้าเช็ดให้สะอาด เอาไปผึ่งไว้ตรงนั้นจ้ะมันจะแห้งเร็วหรือผึ่งใกล้ๆฮีตเตอร์ก็ได้นะถ้าบ้านไหนที่ว่า มีห้องห้องกว้างอะนะ ห้องกว้างมีพื้นที่อะไรเงี้ย ทำไปเลยจอยหาไม้แขกไอ้จิ้มฟัน จะจิ้มไล่ไล่ลมเขาจะเอามีดก็ได้เนาะ เนี่ยจ้ะจะจิ้มไล่ลมเขาจะ เนี่ยจ้ะจอยก็ทำอย่างนี้ของจอยตลอดนะเดี๋ยวจอยก็จะผึ่งผึ่งไว้อย่างเงี้ยแหละ อากาศเขาถ่ายเทเนาะ ไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงจอยจะเขียนเขียนไอ้นี่ไว้ข้างล่างว่าต้องใส่อะไรมั่งเนาะเครื่องปรุงแล้วก็ผสมยังไงเนาะแต่จอยจะจะเขียนแบบ แค่เครื่องปรุงกับหมูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างแค่นั้นนะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆอยากเห็นว่าวิธีทำยังไงก็ ดูในคลิปใช้เวลาดูหน่อยนะมันยาวบอกตรงมันยาวใช้เวลาดูหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ